สวัสดีครับผมวิจโนตนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะลองพามาเดินเล่นเที่ยววัดไทยในกรุงเทพแล้วกันฮะเป็นวัดเก่าแก่ที่สวยประมาณหนึ่งชื่อว่าวัดราชนัดดาวรวิหารนะฮะ คือเขาบอกว่ามี โลหะปราสาทที่อยู่ทางด้านบนนู้นด้วย แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุให้ขึ้นไปกราบไหว้ด้วยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเอารถยนต์มาหรือว่าเอามอเตอร์ไซค์มาก็สามารถจอดได้นะฮะมีที่ให้จอดมอเตอร์ไซค์10 บาท แล้วก็รถยนต์จะอยู่ที่ 20 นะฮะ รถยนต์จอดได้หมดนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครโดยสารรถประจำทางก็มีนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราลองเข้าไปเดินชม ความสวยงามของในวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะฮะจริงๆในประเทศไทยเนี่ยวัดสวยงามก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าวัดราชนัดดาวรวิหารก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ อยู่ไม่ไกลตัวเราเท่าไหร่นะอยู่ใกล้ๆ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมหน่อย เดี๋ยวลองดูบรรยากาศภายในวัดราชนัดดาก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นโลหะปราสาท ที่ค่อนข้างเนี่ยสวยงามนะฮะ สีเหลืองทองอลามเลย เดี๋ยวเรากราบไหว้ขอพรก่อนแล้วกัน ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ แต่ว่าเราพูดดังไม่ได้ เป็นโบสถ์เก่าแก่ก็ ดูว่าค่อนข้างเนี่ยสวยงามนะโบสถ์ ข้างในก็ประดิษฐ์องค์พระพุทธรูปประดิษฐานเอาไว้นะฮะให้เราได้กราบไหว้ ตรงจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นโลหะปราสาทนะ ข้างบนก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะ ดูด้านข้างจุดนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงพาขึ้นไปข้างบนดูว่าความสวยงามข้างบนแล้วก็แต่ละชั้นเป็นยังไงบ้างสำหรับคนไทยก็จะอยู่ที่ 10 บาทนะฮะค่าบำรุงค่าเข้าไป แล้วก็สำหรับต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาติก็อยู่ที่ 20 นะฮะ จริงๆก็ถือว่าเสียเป็นค่าธรรมเนียมนะฮะค่าบำรุงสถานที่แล้วกันนะ เพราะว่ามีพ่อบ้านแม่บ้านคอยดูแลมีเจ้าที่ในจุดนี้ด้วยไง ก็เดี๋ยวพาลองเข้าไปชมด้านในกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นทางเข้านะฮะ ก็เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะพาวนไปด้านข้างด้านหลังดีไหม แล้วก็ค่อยเข้าไปชมด้านในกัน หรือเราจะเข้าไปเลยนะฮะ ก็มองอยู่ด้านหน้าก็เห็นถึงความสวยงามนะ สีเหลืองทองอร่ามเลย นะทางด้านซ้ายก็จะเป็นทางเดินวนได้เหมือนกัน แล้วก็ทางด้านขวาก็สามารถเดินวนได้เหมือนกัน คือวันนี้ที่มานักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่ค่อยเยอะหรือเขากลับกันแล้วก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆแล้ว ก็ตัดสินใจแบบ พา เข้าไปชมข้างในเลยแล้วกัน ก็จะมีป้ายบอกไว้หมดนะฮะว่า ไปจุดไหนบ้างของข้างในข้างในก็จะเป็นอิฐศิลาแลงนะเป็นอิฐโบราณแบบนี้เลยซึ่งเราจะหาดูได้ตามเมืองโบราณอย่างเช่นสุโขทัยหรืออยุธยานะก็จะคุ้นเคยกับอิฐศิลาแลงแบบนี้นะก้อนหินศิลาแลงแบบเนี้ย ก็จะมีป้ายบอกว่าพระบรมสารีริกธาตุตรงไปชั้นบนสุดแล้วก็นิทรรศการโลหะปราสาทเขาก็จะมีป้ายบอกให้เราได้รู้ถึงประวัติศาสตร์นะให้เราได้ศึกษาเพราะว่าสถานที่อย่างนี้ก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะสงบไม่ว่าจะเดินไปทางฝั่งซ้ายนะฮะหรือว่าฝั่งขวาเราก็จะสามารถเดินวนรอบได้แล้วก็จะมี ม้าให้นั่งแบบนี้ด้วยนะตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียนรู้ได้ก็จะเป็นก้อนหินศิลาแลงเนี่ยให้เราได้ศึกษาด้วยว่าประวัติศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยก้อนหินเป็นแบบนี้หรือว่าที่นี่มีความสำคัญเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยเราก็จะเจอป้ายให้ได้ศึกษาข้อมูลต่างๆก็จะเจอทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยหรือว่าชาวต่างประเทศนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนักศึกษาที่เข้ามาเที่ยวแวะเวียนในที่นี้ด้วยแต่ว่าวันที่ผมไปอาจจะไม่ค่อยเจอ เพราะว่าเป็นช่วงของตอนบ่ายๆแล้วก็เป็นวันทำงานด้วยฮะ เนี่ยสถานที่ข้างในก็จะเป็นช่องให้เราได้เดินไปเป็นแบบนี้ฮะก็ร่มรื่นนะตอนที่ผมเดินนะฮะร่มรื่นเงียบสงบเหมาะกับการที่แบบจะ นั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเพราะว่าที่นี่ก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะฮะที่ชอบนั่งกรรมฐานหรือว่านั่งสมาธิก็จะมาที่นี่เยอะส่วนตรงจุดนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินวนขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็เดินขึ้นมาชั้น2พามาชมที่ชั้น2กันนะฮะ เราก็จะมองเห็นรอยต่อของชั้นล่างก็จะเป็นแบบนี้ด้านซ้ายด้านขวา ก็จะเดินจงกรมได้เขาก็จะมีป้ายให้เราได้ดูว่าสามารถทำอะไรกับแต่ละชั้นได้นี้ก็จะเป็นชั้น2นะ สถานที่อ่านหนังสือมี ผู้คนประชาชนที่บริจาคหนังสือเนี่ยมาไว้ตามตู้เป็นหนังสือเกี่ยวกับ พุทธศาสนิกชนหรือหนังสือเกี่ยวกับธรรมะหรือหนังสือที่เกี่ยวกับศาสนานะฮะก็เยอะนะผมเห็นตามในตู้ที่เขาเอาวางไว้นะฮะ จุดนี้ก็สามารถเดิน จงกรมหรือว่าจะอ่านหนังสือก็ได้ก็จะมีมานั่งให้นั่งด้วยแล้วก็มีองค์พระพุทธรูปเนี่ยให้เราได้ กราบไหว้ด้วยนะฮะ สำหรับคนไทยเชื้อสายพุทธจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถฝึกสมาธิได้ เนี่ยฮะบรรยากาศก็ ร่มรื่นนะฮะเงียบสงบ แต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่โลหะปราสาทที่นี่ก็เงียบเหมือนกันนะจะไม่ได้วุ่นวายนะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะร่มรื่นแต่ว่าวันที่ผมไปเนี่ยอาจจะอึมครึมหน่อยเพราะว่าฝน กำลังจะตกไม่ตกไง <laughs> บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หันไปด้านขวามือทางที่เราเดินมา ร่มรื่นนะร่มรื่นท่านบนก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุให้เราขึ้นไปกราบไหว้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินวนดูก่อนว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนก็จะมีตู้หนังสือมาให้เราได้ลองอ่านกันรอบๆด้านในของโลหะปราสาทอันนี้จะเป็นที่ชั้น2นะฮะ ใครไปไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็ลองมาเที่ยวชมวัดราชนัดดารามวรวิหารได้หรือว่าเข้ามาที่โลหะปราสาทก็ได้นะฮะ เขาจะมีองค์พระพุทธรูปเนี่ยให้เราเดินชมเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือว่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะก็ได้แล้วก็ตรงจุดนี้เราสามารถเดินขึ้นข้างบนได้ก็จะเป็นทาง เดินวนขึ้นไปอันนี้เราจะขึ้นไปสู่ชั้นที่3นะฮะ เป็นบันไดวนก็ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะเป็นบันไดวน ชั้นที่3นะ ชั้นนี้เขาก็จะมีป้ายบอกว่าสามารถที่จะเดินจงกรมได้ นะคนที่มาเดินจงกรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาวก็ได้นะที่นี้ที่ผมเข้ามานะฮะ เชิญทุกท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญภาวนาตามศรัทธานะฮะ เราสามารถใส่ชุดไปเวทให้เรียบร้อยนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เดินจงกรมก็ได้หรือว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์หรืออาทิตย์ก็จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาเดินจงกรมกันเยอะเพราะว่าผมก็มาหลายครั้งแต่ไม่ได้ถึงกับบ่อยนะฮะแต่ก็หลายครั้งก็มาเที่ยวชมเดินเล่นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นบนต่อนะฮะ กับบรรยากาศที่ร่มรื่นเงียบสงบนะครับผมก็พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศของโลหะปราสาทนะฮะวัดราชนัดดารามวรวิหาร จุดนี้ก็กำลังจะขึ้นไปชั้นบนจะเป็นบันไดวนขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าชั้นนี้จะเป็นที่ชั้นที่4จะยังไม่ใช่ชั้นบรมมหา ขอโทษนะจะไม่ใช่ชั้นที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะตรงจุดนี้จะสามารถนั่งสมาธิได้ก็จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นั่งสมาธิในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ผมเคยมาก็จะมีคนมานั่งสมาธิกันบ้าง จริงๆเวลาเรามารีวิวในสถานที่แบบนี้ <laughs> เราอาจจะพูดในนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ด้วยนะ <laughs> เสียงคือค่อนข้างที่จะก้องมากด้วยไงถ้าเราพูดดังก็นะก็จะโหวกเวกไปบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะฮะ เงียบสงบเดินจงกรมนั่งสมาธิได้เราจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ บ้างแต่ไม่ได้ถึงกับหนาแน่นซะจนเบียดเสียดกันนะที่นี่ไม่เคยหนาแน่นเลย ต่อให้เป็นวันทำบุญวัน เวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็ไม่ได้ถึงกับหนาแน่นอะไรขนาดนั้นนะฮะ มาเดินเล่นเดินชมโบราณสถาน คือเป็นวัดไทยอ่ะได้ขึ้นชื่อวัดไทยยังไงก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สวยงาม แล้วก็จุดนี้ก็คือโลหะปราสาทที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกด้วยนะ มีทั้งหมด 3 ที่ด้วยกัน จุดนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า หลังคาวิหารหลังคาโบสถ์ของ อารามกุฏิต่างๆในที่อยู่ในละแวกนี้นะฮะ บรรยากาศที่ผมเดินก็ร่มรื่นจริงๆ ไม่ร้อนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปชั้นบนต่อนะ ชั้นข้างบนก็จะเป็นชั้นที่เป็นชั้นบนสุดแล้วนะ ก็จะเป็นชั้นที่สามารถชมวิวได้แบบ 360 องศาแล้วก็จะเป็นชั้นพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ ก็สามารถกราบไหว้ตรงจุดข้างบนนี้ได้ ชมทัศนียภาพ 360 องศาและบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม ชั้นบนนี้ อย่างแรกคือเราจะเห็นวิวก่อนเลย คืออาจจะยังไม่ได้เป็นจุดที่สูงที่สุดของกรุงเทพนะฮะจุดนี้นะ แต่เราก็จะเห็นหลังคา เขาเรียกว่าเป็นโบสถ์วิหารของในจุดนี้ ข้างบนนี้ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญประดิษฐ์ไว้ตรงจุดนี้นะครับ เป็นสูงสุดของโลหะปราสาท แล้วก็ตรงนี้จะมีป้ายบิลบอร์ดให้ลองศึกษาลองอ่านกันดู ข้างบนนี้ก็จะเป็นยอดโลหะปราสาทนะ เป็นจุดนี้ก็จะเป็นที่ให้กราบไหว้นะ ก็จะมี ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะที่มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บรรจุประดิษฐานข้างในนี้นะฮะ ก็คือประดิษฐานเอาไว้นะฮะ เป็นที่ ที่เขาบอกว่าสมบูรณ์ที่สุดในโลกแล้ว เพราะว่าในโลกจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกัน ที่แรกก็คือจะเป็นอินเดียนะฮะ ก็ไม่ได้บูรณะซ่อมแซม ก็จะเป็นซากไปละ ประเทศที่2ก็จะเป็นศรีลังกา ก็จะเหลือแต่เสานะฮะ ไม่ได้มีการสืบสานต่อ แล้วก็ที่ที่3คือที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือจะเป็นประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพนะฮะ เป็นพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็เป็นโลหะปราสาทที่สมบูรณ์ที่สุด มาเที่ยวได้ทุกวันนะฮะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อยู่แถวถนนราชดำเนินกลางนะฮะ ในวันนี้อาจจะไม่ได้เจอคนที่มากราบไหว้ สักการะบูชาเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนไทยที่ เป็นศาสนาพุทธเนี่ยมากราบไหว้สักการะบูชากัน มานั่งสมาธิจุดนี้นะฮะ มาไหว้จุดนี้กัน เยอะเหมือนกัน